คือยังไม่ถึงเที่ยงเลยเขาปิดทางหมดแล้ว ต้องเลาะเลาะมานี่ ดูคึกคืนมากแล้วคนดูมันจะเยอะนะปีนี้คือความวุ่นวายริมชายหาดเริ่มมาแล้วนี่คือรถเริ่มเยอะแล้วก็นี่เลย แน่นเลย
ดีนะเนี่ยมาวะ
อืม
มันทั้งรถพ่อค้าแม่ค้าด้วยไง
ตอนเนี้ยเออ
จริงๆ ถ้าตะเกียบเราเลี้ยวได้เราถึงเนี่ยเนาะ
เนี่ยเริ่มแล้วเห็นปะเนี่ยนะ
ใช่
แต่อาไม่เปิดไม่อากูส่องประตูครัวปิดแล้วแม่มาก็คือบางนี่อยู่
ถ้าได้แล้วมันเลี้ยวทางนี้ไม่ได้อะ
บางนี่อยู่ ในครัว
ไม่ต้องเดินด้วยป้าเดินทำไมอ่ะ ปีนี้คือชิลมากเพราะว่าทุกทุกคนมาแบบว่านี่นั่งแบบนั่งชิล เพราะว่าปีก่อนๆคือปีก่อนๆคือเคย นั่งข้างล่างแล้วเมื่อยไม่ไหว ปีนี้เลยแบบเตรียมเก้าอี้กันมาเรียบร้อยเลย นี่คือจนเขาไป จนเขาไปกันจะหมดแล้ว เราก็ยังไม่เลิกก็ยังคงจริงจังต่อไปเห็นไหมเดี๋ยวนะเอ้ย คือเขาแต่งตัวแต่งแต่งสวยนะสวยมาก เออเขาพยายามวางให้ได้อะ เริ่มยังเริ่มยัง
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มกำลังจะเริ่มนี่นะ เออ แล้วแล้วก็ถึงเวลากินเดี๋ยวมาดูว่า สภาพเป็นยังไงกาแฟดีอะเธอพุดดิ้งเราให้คะแนนดีโอเคอร่อย
แต่ถ้าจริงๆเขาว่า เขาอย่างพี่ปุ๊กเนี่ยเขาก็ไม่ชนแต่กูคนว่ากูชอบบอกว่ามึงกินร้อนมึงกดมือแล้วมึงไม่พลาดอะไรอย่าง
เพื่อนเมาก็จริงจังมากนี่คือแบบว่าเป็นอะไรนะ
เพราะว่าถ้าคนอ่ะ
ประหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์อะไปอยู่ประหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์
จริงจังมาก เนื้อเดียวกันไปหมดเลย
คือนี่ไม่ได้มาถ่ายรูปเล่นๆนะ
เพื่อนวิเพื่อนเพื่อนวิจารณ์กันจริงจังมากเลยนะเพื่อนรู้ป่าวว่าเพื่อนอธิบายแบบนี่เพื่อนจะเป็นเชฟแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้วิจารณ์แต่ว่าลองบอกวิธีการกินของแต่ละคน
อ่าอ่าได้ได้ได้
ถ้าอย่างเงี้ยคือกินโอตีก็ได้ที่บุ๊กชอบบอก
คือเป็นคนที่
ยังไง
ไม่รู้จัก layer
ไม่รู้จัก layer
ดูดเลย
ใช่
อ่าแล้วเป็นไง
อันนี้กินแบบ layer
อ่ากิน layer หนูปึ๊
แบบดูดขึ้นมาอึ๊บ
อันนี้กินของเพื่อน
และเป็นคนไม่ละเมียดด้วย
อ่า
กาแฟอย่างเงี้ยหนึ่งนาทีหมดหนึ่งเปิดหมดเลย
หนูปืด อ่า
ถ้าเพื่อนไม่ขอชิมคือหมด
แต่อันนี้สายสายละเมียด
หมดแน่นอน
ละเมียดละเมียด
อันนี้สายผสมผสาน
และอันนี้ไม่กินจิบๆคือกินทีเดียวอิ่มแล้วหยุด
เออ อิ่มเลย <laughs> ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเธอว่าไง
เป็นคนที่กินเครื่องดื่ม ที่เป็นน้ำอัดลมศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถึงมันจะมีสารหาเหวอะไรก็ตามแต่กูจะกินศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อ่ะ
เพราะไม่อยากกินน้ำตาล
อืม อ่ะ
เพราะที่ฉันเป็น low carb
อ่ะ
อืม
อ่ะแล้วเธอล่ะคะ
อืมกินทุกอย่าง
อืม
กินกับเพื่อน ขอกินนิดนึง
กินกับเพื่อนขอกินนิดเดียว
กินทุกอย่างให้เพื่อนสั่ง
ซื้อมากระป๋องหนึ่งขอแบ่งครึ่งหนึ่งใครจะกินอะไรก็แล้วแต่ขอครึ่งหนึ่ง
อ่ะ อ่ะแล้วยังไงคุณ
ไม่กินน้ำอัดลมค่ะ กินแต่โกโก้
อืมเป็นไง
แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็เหล้าและเบียร์
เธอล่ะ
แล้วเจ้าของคลิปล่ะคะรับประทานอะไรคะ
คือฉัน ฉันก็เป็นคนเป๊ปซี่ไงแต่ฉันกินเป๊ปซี่แบบ
อ่า
เอ่อปกติเพราะว่าถ้าศูนย์เปอร์เซ็นต์มันมีแอสปาร์ตามไงอ่าแล้วฉันก็จะเก็บ
อืม อืม
คือฉันก็ไม่กินของไม่ดีไงฉันก็จะเก็บโควต้ามากินของไม่ดีแบบแล้วฉันรู้เป๊ปซี่ไม่ดีใช่ไหม
อืม อ่า
ฉันก็เก็บโควต้าของไม่ดีมากินของไม่ดีของฉันซึ่งฉันอยากกิน
ของแฟนลูกกินไหม
ของไปรู้ไม่กิน
แต่ถ้าหิวล่ะ
แต่ถ้าหิวก็แดกหมด <laughs> อันเนี้ยคือดีมากเลยนะเนี่ยเธอเนี่ย camping เนี่ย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 เออคือฉันแบบสองคนน่ะดูสิเพื่อนก็ไปกันแล้วแล้วคืออะไร
ยังค่ะฉันยังไม่จบเพราะเราจะต้องถ่ายรูปอยู่ใช่
ก็ยังค่ะยังคงอินอยู่กับคาเฟ่อยู่เออไป
เป็น buddy ที่จะต้องมาด้วยกันถ่ายรูปให้กัน
เป็น buddy กันใช่
เราก็จะสวยไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง นี้กำลังจะไปยังที่งานนะคะ ก็จะไปเตรียมของกัน มาถึงงานแล้วนะคะนี่คือแบบว่าเราต้องมาเตรียมจองกันก่อนแต่แต่หัววันเลยนะ นี่มาเลือกจับจองพื้นที่กัน นะคะนี่คือคนมาเยอะแล้วด้วยวันนี้ นี่คือคนเริ่มเข้ามาอย่างพื้นที่แล้วนะคะคือแบบร้อนมากเลยดูดิโหนี่ นี่คือเพื่อนๆกำลัง ทำหาพื้นที่ในการจองโต๊ะอยู่ ตอนนี้ก็กำลังปูเสื่อกันเสร็จแล้วนะคะวันนี้คือ นี่ค่ะอุปกรณ์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ นี่คือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลกันเป็นเวลาสี่โมงเย็นของ งานพลุวันที่สองนะคะคือแบบ คนเยอะมากเลยอะดูดินี่คือแน่นขนาดไปแล้วนะจ๊ะบอกเลย ตรงนี้เขาจะมีโต๊ะให้เช่านะใครจะมาตรงนี้ก็ได้ โอ้นี่เพิ่งสี่โมงเย็นเองนะนี่คือแบบ มหาศาลมากอะดูดิ ใกล้เวลาที่จะดูก็แน่นเข้าไปอีกนี่ค่ะ นี่นะคะ โอ้แบบเยอะจริงรอบนี้